ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะมื้อนี้มาพ้อกันแล้วเด้อท่านผู้ชมมื้อวานนี้แอดมินหนูน้อย บ่มีเวลา มาลงคลิปให้เลยเนาะจ้าเนาะมื้อวานนี้ปลูกมันก็บ่แล้วดอกท่านผู้ชมฝนตกห่ำตอนบ่าย ได้ครึ่งเดียวท่านผู้ชมบ่แล้วจ่อย มื้อนี้ก็บ่ได้ปลูกท่านผู้ชม รถ ไถลงบ่ได้ยกล่องบ่ได้ท่านผู้ชมพักไว้ก่อน ถ้าเบิ่งอีกมื้ออื่น มื้ออื่นนี่ หนูน้อยก็ จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วเด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่รอแนวทางเลขฮานอย มื้ออื่นนี่ก็จะลงให้คือเก่านะจ๊ะเนาะแต่ว่าก็จะเป็นช่วงประมาณนี้ละท่านผู้ชมช่วงบ่ายๆคือเก่านะจ๊ะเนาะเอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อฝากอุดหนุนครีมสบู่แล้วก็ธูปนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เบิ่งคลิปวิดีโอให้จบนำเนาะจ้ะเนาะสนับสนุนแอดมินหนูน้อยด้วยการกด ไลค์กดแชร์แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา ใน วิดีโอเด้อจ้าเด้อ สำนั้นก็เป็นการสนับสนุนแอดมินหนูน้อยแล้วนะจ๊ะเนาะสนับสนุนทางช่องแล้วเด้อจ้าเด้อ แล้วก็สำหรับท่านใดที่โอนเงินมาทางแอดมินหนูน้อยนะจ๊ะเนาะให้ค่าน้ำใจแอดมินหนูน้อยหนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีซุมื้อนะจ๊ะเนาะถือเลขฮานอยซุมื้อเด้อจ้าเด้อ สำหรับแนวทางเลขฮานอยนั่นเนาะจ๊ะเนาะ มื้อวานนี้เจาะบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าเลขในตาราง เข้าเนาะจ้ะเนาะเลขในตารางเข้าเจาะบ่เข้าเข้าไปที่ สี่ศูนย์ สำหรับมื้อนี้มาลุ้นมาตามกันต่อเนาะจ้ะเนาะเบิ่งวิวป่าเขาไปนำเด้อท่านผู้ชม มื้อเช้านี้ ให้มันลงบ่ได้ก็เลยไปนาเนาะจ้ะเนาะ ไปถ่ายวิว เขา อยู่นามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปนำเนาะจ้ะเนาะว่าจะไปหาปูแล้วท่านผู้ชมปูยังบ่ขึ้น มันยังพอในฮ้อนปานใดปูบ่ทันได้ขึ้น มาเลยจับบ่ได้ได้สองสามโตท่านผู้ชมมื้อเช้านี้ เอามารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ก็คือว่าเข้าอยู่เนาะจ้ะเนาะเข้าไปที่ศูนย์สี่เลขในตารางเจาะบ่เข้าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มาตามกันต่อเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ ยี่สิบแปดแล้วบ่ท่านผู้ชมมื้อนี้ถ้าแอดมินหน่อยเว้าผิด ขอโทษขออภัยนำแน่เด้อจ้าเด้อมีมื้อนึงแอดมินหน่อย ลงวันที่ผิดเนาะจ้ะเนาะมาอยู่บ้านนอก ลืมมื้อลืมเว้นแล้วท่านผู้ชมเฮ็ดแต่เวียกหลายก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ไปกรุงเทพนี่ก็ไปเย็บผ้าสู่งานกันต่อไปเนาะ สำหรับแนวทางเรื่องตัวเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ กับมักคือกันเนาะจ้ะเนาะเสี่ยงไว้พอได้ลุ้น งานการกระทำคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางนะคะห้าหกสี่เก้าศูนย์สามนะคะเลขในตารางนะคะ เลขเด่นเฮามาแล้วเด้อท่านผู้ชม เด่นในตารางเฮามาแล้ว เด่นห้ารองหกนะคะเด่นห้ารองหก แอดมินหน่อยเจาะให้หก วิ่งหกรูดหกนะคะ ท่านผู้ชมกระดาษหนูหน่อยเมิด หนูหน่อยเตรียมมา หลายแผ่นอยู่ กะคิดว่า บ่ สิบ่มาอยู่โดนปานนี้เนาะจ้ะเนาะกระดาษเบิดท่านผู้ชม แอดมินก็เลยต้องเขียน แบบนี้ให้ท่านผู้ชมเด้อจ้ะเด้อเบิ่ง ออกบ่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งออกบ่ แอดมินหนูน้อยเขียน ให้ชัดเจนอยู่เด้อจ้ะเด้อเขียนให้ชัดเจนอยู่เนาะจ้ะเนาะ เด่นห้ารองหกวิ่งหกรูดหกเด้อจ้ะเด้อ เจาะ หกชุดเด่นนะคะ หกเก้าหกสามหกสี่ หกศูนย์หกห้า ห้าสาม สามชุดเน้นๆก็จะเป็นเก้าหกหกสามหกสี่ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกตัวเลขทุกแนวทางที่แอดมินนำมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาบ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยรัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ